ครับวันนี้มาซ่อมเครื่องหยอดเหรียญ ไฟไม่เข้าแล้วครับ เอา เสียบปลั๊ก ไฟไม่เข้านะ ไม่รู้ซ่อมได้หรือเปล่าไม่เคยซ่อม เดี๋ยวเดี๋ยวมาแกะดูนะ เดี๋ยวมาแกะดู แกะเข้าอย่างนี้เลย ติดครับเดี๋ยวออกก่อน ครับข้างในก็เป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาซ่อมดูไม่รู้จะซ่อมได้หรือเปล่า ครับก่อนอื่นก็จะเช็คไฟดูนะครับ เสียบปลั๊กอ้าวไฟติด ไฟติด แต่หน้าจอไม่ขึ้นนะครับ อ่ะ ขึ้นแล้วนะครับเนี่ย ครับ แสดงว่ามันต้องหลวม ตอนเสียบครั้งแรกไม่มีอะไรเลย อันนี้มีไฟเข้า ไฟจะหลวมนะครับ เดี๋ยวต้องถอดออกมาดู ครับถอดออกมาดูแล้วก็ สวยงามนะครับ สวยงามครับแต่ มีอันนี้นะครับ เนี่ยครับ หลุดนะ เดี๋ยวก็เชื่อมไปใหม่ครับ ต้องไล่วงจรใหม่ แต่ส่วนมากจะดีนะครับ อันนี้คือไม่เป็นไรเลย แค่หลวมแค่นั้นเอง ครับเดี๋ยวก็บัดกรีแล้วก็ประกอบ จบเลยครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรเลย เจอกันใหม่ครับ